น้องไผ่เด้เนาะคือว่า คิดว่าตะไคร้เฮาสิหมกหม้อจ้ะมื้อนี้ก็สิใส่ผักกะแยงผักซี่ ใส่มันปูใส่ปูแมงอีดลงไปจ้ะ ลาบเกี่ยว
โอ้น้ำเต็มกันน้ำหมกกอก อ๋อสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง ช่วง รอบค่ำเข้าเลี้ยง รอบ แดดร่มลมตกครับ น้ำหน้าแม่นไว้ก็โอ้เต็มหมอกกอกถือว่าหลายอยู่นี่เพราะว่าพรุ่นกักไว้ตัว ช่วงหัน กักไว้เพื่อว่าสิเดียวเฟี้ยงเนาะก็เลย เพิ่นอัดเฟี้ยงเรียบร้อยแล้วก็เลย ย้ายเฟี้ยงออกก็เลยให้เพิ่นรถไถเพิ่นมา ไถกบเฟี้ยงไว้เพื่อสิได้ เป็นปุ๋ยแล้วก็สิปล่อยน้ำลงไป เพราะว่าน้ำมันไหลก็เลยสิปล่อยลงไปให้มัน มาหมักเฟี้ยงหมักหญ้าหมักเฟี้ยงไว้เป็นปุ๋ย นี่พี่น้อง มาลงวงแกงก็ธรรมดาเนาะ ซ้ำนี่ก็ยังไข่อยู่แต่พอได้ หมักเฟี้ยงมันเป็นกิจลักษณะที่ว่ามัน เป็นปุ๋ยไปในตัวน้ำหอดย่ำ เดือน3เดือน4ก็ดีห้วยก็สิ คักไม่ได้คิดว่านี่ ทางนี้กันไว้เพื่อไว้ งวดที่แล้วไปรุ่นกักไว้แล้วน้ำหัวลงมาพี่น้องเอ้ยยังมาเตรียมหมกกอกคือเก่าได้สูบออกแล้วก็จังได้อัดเพียงเนาะ ก็จะหมักเพียงนี่จังน้อย ตรงลงอยู่พี่น้องเอ้ย รถไถมันไปเราได้พี่น้อง เรียบร้อยแล้วไปรุ่นมึงปล่อยน้ำ ไหลลงเวินเพียไป มาเพียง ให้เพียงมันหยาเพียงเนาหยาเนาคนว่า เขาสีที่งามมันแมนบ่เพราะว่ายินที ก็เก็บน้ำไว้ ใส่สาไว้ เพียงหน้าแรงก็สิได้มีน้ำใส่ ไปเบิ่งทางหลังเขาให้ทอ หลายแห้งเติบอยู่นี่ คิดว่าก็สิเพียงที่แบบพ่ออยู่ซุ่มอยู่ที่ น้ำกำลังเลื่อนไหล ไปดูสิใส่ ต้องปลาลอกปลาไว้น้ำถ้าเที่ยนี่ป่น นี่ปิ้งนี่ต้มตอนเช้า อุปกรณ์ เดี๋ยวไปรุ่นลงมือใส่กันเฮ็ดอยู่สมบุน้ำแห้งปานนี้ มันสิไปน้ำน้ำบ่หลอดซะ ไปรุ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับนี่ เฮ็ดตรงเฮ็ด ขาใส่เรียบร้อยแล้ว เฮ็ดขาเสียงเงาแล้วมันจังกัน ปลายังบ่ตายคันมันมีปลาลงก็สิพอได้หมกได้เกี่ยวอยู่ติ น้ำก็เริ่มไหลลงที่คุ้มแล้ว ไหลตามคลองขี้ไถแล้ว สิไหลเติบพี่ดอกน้ำเบิ่งช่วงเพราะว่าน้ำทางแม่น้อยก็มีหุบสีไหลๆอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าหน้าเทิงปล่อยลงมาก็เลยกักเก็บไว้ ทางนี้ก็ เริ่มไหล ปลาน้อยก็ส้มแจ่มส้มแจ่มอยู่เด้ หุบสีบ่นๆอยู่พุ่น บ่อนซ้ายบ่อนขวาอยู่ บ่ได้หมกอยู่บ่จัก หมกสองหมกอยู่บ่คิดว่า บ่พอแล้วง่ายอยู่บ่เนาะ เบิ่งส่ง นั่น ยำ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 อยู่ปลาน้อยมันอยากมาลง ปลายังบุญ ลงบ่อน เตรียมถาลงมันดีว่า ผู้แท้ขาดบ่ดีว่าตัว เป็นปลาเดือดเหรอเรียวเบิ่ง ปลากระเดือดปลาสลิดหน่อยหรือว่าปลาเข็งหน่อยไปสิละ เอามื้อเช้าเลยพี่น้องยังไม่ยำน้ำพี่รุ่นนะเทีย พ่อสิแล้วง่ายบ่น้องมื้ออื่น อื่นเช้าพอกันอีกทีนึงจังทำมายำ
นี่รุ่นเราไปใส่อัน ตรง ปลาแล้ว เป่งน้ำบัดนี้เรามาไต่แมงจ้ะนี่ ไต่แมงเริ่มไต่ แมงอัน ที่โน่นไหวคือมันหยังบ่พี่น้อง งามอยู่ตัวละแมงเดียว นี่สิตักเอา แมงจีซ้อนยังว่าท่านมาหลาย แมงกินนู่นเหลี่ยมแมงกินนู่นไหว แมงกินนู่นไหวหน่อย เดี๋ยวมีตูตักเอากันเด้อจ้ะ ถือว่าหมานอยู่ดอกมื้อนี้ หลายมื้อแล้วเราบ่ได้ไต่มันล่ม ล่มมันหนาว มื้อนี้บ่ล่มแต่ว่าก็หนาวอยู่จ้ะอากาศ บ้านเฮาหนาวอยู่เด้อ ทางบ้านพี่น้องหนาวบ่เนาะ เดี๋ยวแม่ตัวเอาใส่ คุ ไว้ก่อน ตักเอาอีก เราจะได้ พอได้ขัวได้ทอดอยู่ดอกมื้อนี้ ต้องสิไปยามปลาต่อ ว่าสิหมานบ่เราใส่ปลา ใส่ตรงปลาไว้น้ำจ้ะเป่งน้ำ เดี๋ยวจังไปลุ้นน้ำกันเด้อว่าสิได้ปลาบ่แต่ว่าแมงนี่คือถือว่าได้พ่อขัวแล้วล่ะมัน ไปมาหาเจ็บกิน ยามแมงแล้วบัดนี้แม่ตู้ชวนแม่น้องไผมายามปลา วัยรุ่นเราเปล่งน้ำจากห้องอันทางเทิงลงมา นี่ละจ้ะเปล่งออกจากห้องนี่ เปล่งออกจากห้องนี่ลงมา เป็นตะมีแมงอัน เดี๋ยวที่จ้าเป็นตะมีแมง กีเต่าแถบพี่น้อง เที่ยง เน่าซะแล้ว
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ ไปยามปลาน้ำกันพี่น้องลุงรุ่นนั่นเป่งน้ำ
ยามปลาไปรุ่น เปล่งน้ำใส่ไว้
โอ้ เป็นตาสอนแม่งที่เตา
เป็นตาสอนแมงกีเต่านั่นแหละ
เนาะ
แมงกีเต่าคือสิแมงดามุ่นนั่นติ เปียง
หาวิ่งกันละบัด
หวิงก็ขาดหมดแล้ว หวิงแม่อุดมฝากมาให้ไป ใส่ของผู้ใดแหน่หวิงสามเหลี่ยมมุ่นนั่นนะ
หอดอยู่เด้อแม่ดม
แม่อุดม ขึ้นหอดอยู่เด้อจ้ะ หอดย่ำหาอยู่หากิน นี่ละน้ำมันอันมีมันก็มีแมงกีเต่าแมงดา มันไปรุ่นน้ำกันว่าสิหมานปลาบ่ไปรุ่นแล้วเป่งน้ำไว้แต่เมื่อวาน โอ้นไปรุ่นใส่ไว้บักเหง้าเลยเพิ่น เป็นจังไหนน้อ
น้ำมันทันเจ้าไหลอยู่ตัวนี้
เอาน้ำไหลอยู่ติ
แม่น
โอ้น้ำยังไหลอยู่ นี่เปียงเรากลนขี้ดิน จากนี่ไปใส่นี่คันบ่สั่นน้ำมันก็สิบ่อยู่
โอ้
น้ำมันมาเรื่อยๆติ
บ่เรื่อยเด้หมดแล้ว
งั้นเนาะ
น้ำหมดแล้ว
น้ำมาแล้วเดี๋ยว
มาลุ้นกันพี่น้อง
น้ำไหลอยู่ไป
น้ำไหล
ลงไปบัดนี้ ระวังลมเด้อ ลมบ่ได้เด้ หัวเด้
ขู่ไปกัน
แม่น้องไฟ ต้องยาม
นี่หยังบ่พี่น้อง เป็นแวงแวงมาก
ฮะ
โอ้
โอ้
สิได้มกอยู่ดอกพี่น้อง
ไอ้หมกบ่เฮาเอาขึ้นมาใส่คุ
ได้มกอยู่ดอก
เอ้าบ่ได้หมกเฮาไปหาคนปูตึมก็ได้ตัว <laughs> มีแนวหาอีกตัว ปลามันบ่มาบ่มันน้ำกวางเนาะพุ่น มันเด็ก
เอาประธาน
มันเลิกอยู่ทางพุ่น
นั่นล่ะบืนอยู่เด้ตอนเฮาบ่ทันเป่ง
เราก็เห็นมันห้อยมันบืนแหละแต่พอเราว่าเป่งอยู่นี่ก็ได้คิดว่ามันสิได้ปลาไหล
เนาะ นี่คือ หน้าแม่น้องไผเด้เนาะคือ คิดว่า ปลาอีหยังพี่น้อง ปลาหยังน่ะ
จักแล้ว
แมงอีด
ฮะ
ปลา
แมงอีดเฮาต้องสอนเด้
โอ้
เนาะ
แมงอีดพี่น้อง
แจงใส่บักบวบเนาะ
ได้สอนแท้ละบัดนี้ สอนแมงอีด
สอนไว้บ่ละเฮาเฟี้ยงหนาปานนั้น
คอยตักเอา
พี่น้องน้ำ
แมงอีหลาย ไปแกงแล้วบัดนี้ เฮาสิหาวิ่งมาสอน ตื่ม เนี่ยหลายคักเด้นี่แมงอี
จักแล้ว มันสิมีหวิงบ่หวิงก็ขาดมันแล้ว บัดนี้
ไปกลนปูจ้ะ
ไปหาก้นปูต่อ
เอาทั้งสอน แกงใส่อันหน่อไม้ส้มนี่คักปานหยัง
แม่นแกงใส่หน่อไม้ส้มก็สิแซ่บ หาปู บ่ได้หนึ่งเฮาก็หาหนึ่งล่ะพี่น้อง
ยามปลาบ่หมานพี่น้อง มาหากลปูไปออม
สวัสดีจ้าแม่น้องไอ้จ้า มาก้นปูนำกันเด้อพี่น้อง ตาหอดบ่
คนบ่ไกลบ่ไกลจ้ะหน้าเบ้าปุ๋ย
ข้างละ บ้าปุ๋ยนี่ล่ะ
<laughs> เบ้าปุ๋ยกำลังไปยามหนูอยู่
บ้าปุ๋ยบ่อยู่ บ้าปุ๋ยไปยามหนู
เลิกบ่
ข้างคู่มันหลกอยู่ดิหอดเดี๋ยวข่อยบ่กล้ายกเพราะว่าข่อยบ่ได้ถุงมือมันขยะ
บ่จกดอกพี่น้องว่างั้นแม่น้องไผกลหู้เดียวได้สองตัว
ได้แล้ว เห็นบ่ หาหูอีกกัน
คนซอยกันข้าวเดียวก็ได้ไปออมไปลาบ ที่เฮ็ดเมนูหยังก็จังรอติดตามจ้ะ เดี๋ยวบ่าวปุ๋ยกับแม่วันศิลป์ก็มา
ได้พ่อปนไปแม่น้องไฟ
ได้แน่แล้วเด้
ปนก็เดี๋ยวไม่หยังนี่น่ะฮะ
เอา งัวออกลูก
เอางอออกลูก พี่น้อง ย่ำมัน หนาวก็จะมาขึ้นย่ำฝนแต่ที่นี่น้ำเต็มทงพอรอ เอาสิมาตักเอาปลาจะได้ปูแน่แล้ว แต่ว่าสิเอาปลาไปหมก ปลากับปลาเขาเอามา แต่เขาตรงไหนพุ่นละ มาปล่อยไว้
ปลาหน้าแม่น้องไผ่
<laughs> ปลาแม่นกไผ่นะ <laughs> ปลาผู้อื่นดอกมันปลาลุงรุ่นเนี่ยมื้อนี้ <laughs> ลุงรุ่นกำลังเตรียมแนวว่า ตักให้
กาแฟมันดีโต
ปลาคอขึ้น
ตักมันกันนะลุงรุ่น นี่ ลุงรุ่นใส่กระสังไว้
กาแฟบ่ไปหาหนูอีกทีนี่ฮะ นั่นมันสองตัวเลยติกาแฟ
ปลาคอมีแต่ตัวงามๆ
เอาเปิดทางนั้นแม่น้องไฟ
พี่น้อง อ
ปลาคอเฮาว่าสิเลี้ยงีไว้มันบ่รอดนะพี่น้อง
ตายมันหนาว
นี่ลงแน่ลงแน่
อากาศเย็น
อุ้ย ปลาตั้งนั้นปลาดุกปลาดุกยังเย็นบ่
แม่นปลาดุกทางพุ่นมีอยู่
คุณ มันบ่รอดนะเกี่ยวปลาคอ
เอาทีละปลากัน ไปกินตัวใหญ่เร็วอยู่ตัวละเนาะ
ใหญ่เร็วเนาะว่าหันบ่ใหญ่เด้
ใหญ่เร็วอยู่
พุ่น
พอแล้วเอาแม่น้องไฟเขาว่า
หลายคักพี่น้อง เอา
กินบ่เบิดดิ
เอ
เอาไปหลายๆรวด้
ซ้ำนี่ล่ะ
ย
เอาสิเอาปลาคอขึ้นมาเลยเอาปลาคอขึ้นมาเทใส่คุแม่น
พี่น้อง ฮะ ขึ้นหมดนะเอา
อันนี้เพิ่น
พี่น้องฮะ
มันนั่นปลาดุกจะเฮาจังเงินเอาสิกินเทะเลปลาก่อน
เด้กินเทละปลา
แม่น เอาปลาคอขึ้นเบิดก่อน
แต่ปลาคอนี่ย่านมันออกใส่สาพี่น้อง
แม่น
เพราะว่าลุงรุ่นเราบ่ให้ปลาคอนั่นมันไปกินปลาน้อยหมด ปลาน้อยสิบ่เหลือ พี่น้องไปเอาที่ไหนบัดนี้ ไปหมก เก็บบักทั่วผู้ประตูไปกินกับป่นกันนะ เดี๋ยวป่นปูว่าพี่น้องคนทั่วผู้ เดี๋ยวเก็บก่อน
มื้อนี้แม่น้องไอ้ซอย
มันตะไคร้เฮาสิหมกหม้อจ้ะมื้อนี้ นี่ กับตะไคร้หอมแดงเฮามีพริกแห้ง แล้วก็สิใส่ผักกะแยงผักซี่ ผักหอมจ้ะ ผักซี่ลาว
ที่บ้าน
ที่บ้านเฮานี่ล่ะปลูกเองจ้ะ
ปูเฮาเฮ็ดจั่งใดคันแหต้ม
คั่ว
คั่ว
เฮาคั่วเฮาสิปิ้ง
เฮาบ่ได้หลายเนาะ
เฮาสิเอาหมูใส่อันหมกใส่หม้อน้ำ
น้ำปลาติให้มันมันแม่เนาะ
ปลาแม่นแกะเอามัน
อย่าเอามัน
แกะเอามันนั่นหมก
เออแม่นแม่น สิได้มันตื่มกัน
หมกใส่หม้อ มันสิได้ มันสิได้แซ่บจ้ะเนาะ หั่นผักชีไว้ ใส่
แม่น้องไอ้
เนี่ยตำเครื่องจะเข้าก่อนน้องไอ้ตำตะไคร้ กับพริกแห้งจ้ะ เอาสิ เค็มๆจักหน่อย แห้งลงไปนะ
ปรุงสมุนไพร เฮ็ดตู้ดังไฟไว้แล้ว ติดง่ายคัก
ปลาเราลงจ้ะ คั่วอย่างดีเอาเกล็ดออกใส่พร้อม
เรียบร้อย
เครื่องลง
เครื่องสมุนไพรเฮาตะไคร้หอมแดงก็ยัง
อีแม่กำลังมา
นะน้ำมันไปก้นปูติ พี่น้อง
ปลาแดกลง
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวแดกพอหน่อยช่วยเดิมจ้ะ ถ้าพี่เคิงก็พอ
ผู้ใดบ่ทันลองก็ลองไปสั่งไป ซิมเด้อพี่น้อง
ผงนัวจ้ะ แต่ว่าธรรมดานี่ ใส่แต่ปลาแดกกับชูรส
แม่น
นะเกลือนี่ก็พอแล้ว
ไป
ไปข้างกัน
ข้างหม้อ
น้ำมันหยอดกัน แม่ม่วนก้นปู
แม่ม่อน ได้บ่ ป๊าดโธ่พี่น้อง ไปคนทางใด
นี่
หน้าพ่อใหญ่หนอม บ่าวถนอมพี่น้อง
น้ำล้างโคกลงไปจ้ะ
น้ำลงพี่น้อง น้ำลงแล้วเราบ่ต้องคนพี่น้อง
มาพี่น้องบัดนี้ปูได้บัดนี้ มีทั้งปู ทั้งแมงอีด
มัน
มันปูลงไปพร้อม
โอ้ยแมงอีดนั่นแหม ห้องนั่นไปสอนสิได้หลายอยู่เด้
น้องใส่มันปูใส่ปูแมงอีดลงไปจ้ะ นี่ปิดฝาไว้ ตั้งปูเด้พี่น้อง
ปวดแล้วกัน
อ้าวเสียบผักเสียบพี่น้อง เอามาใส่ผักกระแยงจ้ะ กระแยง ผักชีผักหอมลงไป
ทอดฝาเลย หอมใส่ฝดบัวๆแล้ว
โอ้
นี่นะ
ยจะเสียบผักเสียบพี่น้อง ขอซีบมันก่อน
ซึ่งมันปู
ใส่กับปลาแดกกับผงชูรสจ้ะ โอ้ แซ่บอีหลีจ้ะ นัวใส่แต่ปลาแดกพอหน่อยใส่เดิมกับผงชูรสนี่โอ้คักอีหลี ว่าเอาแล้ว
ปรุงเลยบัดนี้เฮา
นะ แซ่บคักแท้
มาเด้อ มาบัดโอ้
บัวลงไปไม่
หอมปลา
เต็มถาดเลยบัดนี้
มาเด้อพี่น้องออมปูออมปลาใส่ผักซี่ ใส่ผักกาดกระแยง แต่แซ่บครับหอมห่วยห่วย
นี่สิมาตำแตงใส่บักกอกจ้ะ บักกอกสุกโอ้ยเต็มต้น มันซอยเก็บมาว่าสิไปฝากคู่แม่น
เคลียร์ลงไปกัน
เต็มรถเลย <laughs> ว่าท่านเอาไปหน้ารถนี่แหละ
มื้อนั้นกะตาหนึ่งเอาไปใส่กันฮะ
ใส่รถไว้อย่าลืมแหม ไปฝากคู่แม่นแล้ว
เดี๋ยว ปลาแดกพอน้อยจ้ะ ลงไป ชูรส ปูดอง
จอง
ลงไปเลย
คู่แม่นได้นั่นได้นี่มาฝากดีมีแนวไปฝาก
มะกอกพี่น้อง
กอกลงไป
เพิ่นตัด
เฮ็ดถนนใหญ่ก็เลย บ่ได้กิน
ยั่วเข้ากันแล้วบัดแตงลงพี่น้อง
หอมปลาแดกห่วยห่วยอยู่พี่น้อง เนาะ แกงใส่บักกอกสุก นาเกี่ยวข้าวก็ต้องกินบักกอกสุกนั่นล่ะพี่น้องกินตามฤดูกาลเพิ่นว่า บางคนเพิ่นก็เอาไปเก็บใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
เก็บใส่ไว้แล้วมันบ่แซ่บพี่น้อง
<laughs> มันบ่แซ่บคือสดๆเราก็เลยกินตามฤดูกาลติ
แม่น
หอมแต่เนาะ
ซิมกันนะ น้ำลายไหล
เป็นจั่งใด แซ่บแล้วก็ขวด แซ่บคัก ตำบักกอกสุก ตำแตงใส่บักกอกสุกพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้ะหมกหม้อปลาเฮาใส่เทิงปูใส่เทิงแมงอีด เป็นตาแซ่บคัก ทางนี้ก็ตำแตงใส่บักกอกจ้ะ อันนี้บักทั่วผู้ประตู ผักกับเฮา มาเด้อจ้ะมาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ หมกหม้อปลา ซิมมันกันนะแม่มอน
มันก็นะ มันเป็นจะแซ่บแท้
โอ้ยหมกหม้อปลา
อุ้ย
คักเป็นหยังแล้วใส่เพิ่งผักกันกระแยงเทั้งผักซี่
กินตัวมันจักหน่อยเนี่ย ก็สิแซ่บ
<laughs> เสียบคักเป็นหยังแล้วปลาหน้าบ้านเฮา
แซ่บอีหลี
หอมผักกระแยงติ มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันบัดนี้ มาเด้อจ้า กินหมกหม้อปลานำกัน กับตำแตง
หมูปู
โอ้
ปูปู
เนี่ยนะ
อันนี้แบ่งไว้ถ้าลุงรุ่น
อืม
อ๋อ
อืม
ลุงรุ่นบ่อยู่ ธุระอยู่พี่น้อง เอาประตูบ่ได้จาน
อืม
ไปเที่ยวจานมาอยู่
อืม กัน ครบบ่
กินได้หมดโตเลยเด้
ขอผักซะดอก
ว่าเกล็ดออกอย่างดี
มาโตแล้ว
แมงอีดก็มีปูก็มี กินลงไป
มาเด้อจ้ะ
อยู่ไสก็บ่เห็นมันอีก
เอาตัวมาไงได้แม่ ตัวแมงอีด
เฮาไปสอนสิถูกอยู่เดะเนาะ
อืม
โตมันบ่ทันใหญ่ตัวนี้
หอม
อืมแมงอีด ตัวน้อยพอ
หอมทั้งผักชีผักกระแยง
จังน้อยเฟี้ยง
เด้อหยุดเลย
มันละลายกันกับน้ำ
มากินอ้อมปู หยุดอยากกินลาบปูนะ
ต้องอยู่กับป้าปิดนะ มื้อสิไปฝากให้อยู่ แม่ม่วนปิ้งก่อน
บักพับแซ่บแซ่บบ่ได้เอา
อันเมื่อยๆตากข้าวก็ได้นั่นล่ะ
อืม
อันบ่ได้กินข้าวแลง ได้บักพับนำแม่ม่วนไป <laughs> ลาอะไรบ่มีเวลาเฮ็ดอัน กินบักพับสองหน่วยเอาแล้วแลง มันอิ่มข้าวแทนข้าวพุ่นเด้
ก็บ่กินเขาว่า
บักพับป้าปิดฝากมาให้พี่น้อง
บ่เห็นเขาหยิบเอาจักคนเดะล่ะมันน่ากลัว
เมื่อยๆเลยหยิบเอา หลายแฮง
ไปลอยแม่ปาดไว้แล้ว
แนวกินก็บ่ได้เฮ็ดซะแล้วไปข้าวเมีย กินลงไป
ไอ้น้อยว่าอีแม่ได้กินหยังล่ะเขายากเด้
<laughs> ท่านแม่ม่วนบ่ได้กินน้องไอ้
ยากก็แม่ก็เฮ็ดกินเอาแม่บ่ยากดอก เขายาก
อร่อย
ไอ้มาท่วมสมอยู่หมู่บ้าน
อยากยันแม่ม่วนบ่ได้กินข้าวกันนะ อยากเข่าทั้งเข่าทั้งนั้นพี่น้องว่าหั่น อยากน้ำเขา จากเขาต้องให้เขา ยามแลงก็ไปให้เขา
ปูตัวน้อยๆก็มันตัวละ
มันสุอย่าง
กระดองมัน
ลาบ
บ่เอากระดองมันเนาะ
แม่ยายนวลมาลาบ
จิ้มใส่แม่ ใส่มันแม่ ดองแม่เขาใส่หั่นล่ะบ่ได้ถิ่มเด้ พี่น้อง
จำดองมัน
จำน้ำเนาะ หอม หอมผักแยง มื้อนี้ก็มากินหมกหม้อปลาตำแตงใส่บักกอก แซ่บคักจ้ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อจ้ะ อิสานบ้านดงน้อยจ้า สวัสดีจ้า